เดินทางจากกรุงเทพสองชั่วโมงกว่า มาที่จังหวัดอ่างทอง เพื่อมาที่นี่ ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง ตั้งอยู่ภายในโครงการฟาร์มตัวอย่าง ตามพระราชดำริ บ้านยางกลาง ตำบลสีบัวทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง โดยเกิดจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่มีความประสงค์ให้ช่วยเหลือบุตรหลานของครอบครัวราษฎร ที่ได้รับความเดือดร้อน จากอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งยังไม่มีอาชีพและไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อ ให้เข้ารับการฝึกอาชีพที่โครงการฟาร์มตัวอย่าง จึงได้มีการก่อตั้งเป็นศูนย์ศิลปาชีพขึ้น เป็นอาชีพเสริมเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและผู้ประสบภัยจากการทำนาทำไร่ จากนักเรียน หกสิบ คนที่พระองค์ท่านรับให้เข้ามาฝึกอาชีพต่างๆ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของศูนย์ฝึกแห่งนี้ การฝึกอาชีพที่นี่จะแบ่งออกเป็นสี่แผนก อันดับแรกคือเครื่องเซรามิก มีทั้งชุดกาแฟและเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร รูปสัตว์ต่างๆ แบ่งเป็นสองแบบคือ งานที่ใช้บนโต๊ะอาหาร จำเป็นจะต้องใช้ดินขาวเฉพาะในการทำ และเซรามิกแบบหัตถกรรมดินเผาพื้นบ้าน ส่วนนี้จะใช้ดินจากท้องถิ่นในการทำ ต่อมาจะเป็นแผนกทอผ้า โดยจะเน้นการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ แผนกงานแกะสลัก โดยจะนำไม้มาแกะสลักในรูปแบบต่างๆ ปัจจุบันเป็นแผนกที่ผลิตกระดาษข่อย เพื่อนำไปผลิตหัวโขน ใช้ในการแสดงโขน และสุดท้าย แผนกปักผ้า เป็นการปักผ้าเพื่อเป็นเครื่องแต่งกายของโขน ต้องอาศัยความประณีตและละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก ที่นี่จะจัดหาอาจารย์ผู้มีความเก่งและความชำนาญเฉพาะทางมาให้ความรู้ตั้งแต่เบื้องต้นไปจนสามารถสร้างชิ้นงานเพื่อขายได้ และยังช่วยมองหาตลาดให้กับผู้ฝึกสามารถส่งสินค้าไปขายในราคาที่ดี เงินที่ได้ก็จะนำมาบริหารจัดการแตกต่างกันแล้วแต่ชิ้นงานหรือสินค้า บางงานเป็นงานเป็นทีมก็จะต้องมีการเฉลี่ยค่าแรงตามความยากง่าย บางงานที่เป็นงานเดี่ยวจะมีการหักต้นทุนออกบางส่วนเท่านั้น และได้ค่าตอบแทนเป็นชิ้นงานของแต่ละคน ชิ้นงานหรือสินค้าที่นี่จะจัดทำตามออเดอร์เท่านั้น จะไม่มีวางขายทั่วไป แต่ก็มีออเดอร์ไม่ขาดสายตลอด เพราะชิ้นงานมีคุณภาพสวยงามและไม่แพงด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาฝึกนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวบ้านในละแวกศูนย์ เนื่องจากสะดวกที่จะเข้ามาฝึกอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง หากแผนกไหนขาดคนก็จะใช้วิธีการปากต่อปาก ชักชวนกันมาฝึก แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ขาดทิ้งช่วงนาน การฝึกที่นี่ไม่เสียค่าใช้จ่าย และสามารถขอเรียนแผนกไหนก็ได้จนชำนาญ โดยไม่มีระยะเวลาเป็นตัวกำหนด ฝึกจนสามารถสร้างอาชีพได้ นอกจากนี้ยังมีค่าตอบแทนสำหรับผู้ที่เข้ามาฝึกอีกด้วย ช่วงแรกอาจจะไม่มี แต่ถ้าฝึกจนมีความสามารถระดับหนึ่ง เมื่อพิจารณาแล้วก็จะให้มาฝึกต่อ ก็จะได้ค่าตอบแทนโดยจ่ายเป็นรายเดือนนั่นเอง เรียกได้ว่าได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งเงิน คุ้มมากๆเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำงานหลักไปด้วย และฝึกไปด้วยในแต่ละวัน เพราะที่นี่มีกฎเกณฑ์ของเวลา โดยกำหนดเวลาเข้าทำงาน แปดนาฬิกาสามสิบนาที มีการพักกลางวัน และเริ่มฝึกในช่วงบ่ายโมงไปจนถึงสี่โมงเย็น ผู้เรียนจะต้องมีวินัยในเรื่องของเวลา และมีความรับผิดชอบต่องาน ที่ได้ฝึกฝนจนสำเร็จ จะทำเล่นๆ ฝึกสนุกๆ ไม่ได้นะคะ จึงประสบปัญหาผู้ฝึกออกกลางคัน เนื่องจากค่าตอบแทนที่ฝึกไม่เพียงพอต่อรายจ่าย หรือค่าครองชีพในปัจจุบัน จึงจำเป็นต้องออกไปหางานหลัก เพื่อให้ได้ค่าตอบแทนสามารถประคองชีวิตได้ การฝึกอาชีพจึงต้องอาศัยความอดทนสูง คนที่มีพรสวรรค์ก็สามารถเรียนรู้ได้ไว ได้ทั้งค่าตอบแทนการฝึก ค่าชิ้นงาน และสร้างเป็นอาชีพหลักให้กับตนเองได้ สร้างคนให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน